มาดูแนวทางที่ลงให้นะครับ งวดวันที่สิบหกเข้าตรงๆนะครับแต่สองตัวล่าง ให้ห้าเก้าเก้าห้าข้างล่างแต่ไปออกบนนะครับ ข้างล่างออกห้าสองไม่เข้านะครับ แต่ไปเข้า ห้าเก้าเก้าห้าข้างบนนะครับ เสียดายมากครับ เน้นให้ห้าสามแต่ไปออก ห้าสอง มาดูชุด สองตัวบนล่างนะครับที่สรุปให้ล่าสุดนะครับ เข้าเต็มๆเลยนะครับพี่น้อง เข้าเก้าห้านะครับ หวยรางวัลออก แปดเก้าห้านะครับก็เข้าตรงๆเลยนะครับเก้าห้า สามตัวบนที่ให้ไปเสียดายมากเลยครับ ให้สามเก้าห้า แต่หวยออกแปดเก้าห้า สุดยอดไปเลยนะครับเสียดายมากๆเลยครับไม่เข้าสามตัวตรงนะครับ แต่เรามาได้เก้าห้า ชุดสองตัวนะครับ เสียดายมากเลยครับเสียดายมากเลยนะครับสามเก้าห้าแต่ หวยออกแปดเก้าห้า ก็แสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ ท่านที่ยังไม่ถูกงวดหน้าเจอกันใหม่นะครับ เจอกันงวดหน้าครับ